โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน
เย่
part ที่เก้า
เก้าใช่แล้วครับผม
ใช่ปะ เอ้ยแป๊บนึงนะ
เก้า
เดี๋ยวแป๊บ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 ลืมลืมลืม
อะไรวะ
ปรับเสียงพี่เฟรมไว้สองร้อย
วู้ฮู้
<laughs> พูดทีที่หัวใจโอเคทุกคนต่อจาก
วู้ฮู้วู้ฮู้
part ที่แล้วนะครับมีน้องเขามาบอกว่าพี่เวฟเคยกล่องเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เข้าไปก็ได้เราสามารถเอาหีบวางไว้ข้างบนได้เลยนะครับซึ่งเราจะมาทดลองกันไป
ใช่เออ
ใช่ผมจะมาทดลอง
สบายอะไรขนาดนั้น
ผมจะลองหีบไว้ข้างบนนะทุกคนแล้วก็เราจะทุบนี้ออกด้วย
ข้างบนเนี่ย
เออใช่คือเขาบอกว่าเอาหีบไว้ข้างบนได้เราจะมาลองลองดูว่ามันจะโหลดแล้วก็ใส่ให้เราหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใส่ก็แสดงว่ามันมั่วนะแต่ถ้าเกิดว่ามันใส่ก็
อ๋อ โคตรดี
โคตรดีใช่มันจะเป็นอะไรที่โคตรดีมากๆซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีประชากรเนื้อค่อนข้างที่เยอะมากๆเลยนะทุกคนนะใช่
ใช่ อืม ยืน เอ เอฟ เค แป๊บเดียวดูดิ
เออมายืน
ขนาดนี้เลยนะ
ยืนโง่ๆมาเดี๋ยวใน part นี้นะครับผมเราจะมาสร้างบ้านที่เอาไว้ฟาร์มข้าวกันพี่
เฮ้ย
เออเราจะมาทำบ้านฟาร์มข้าวกันซึ่งถามว่าบ้านฟาร์มข้าวนี้นะครับผมทำยังไงซึ่งมันเป็นบ้านที่เราจะใช้
เราไม่ปลูกต้นนี้เหรอปลูกไป
เอ็น พี ซี หนึ่งหลัง
เฮ้ยได้ว่ะ
ได้เหรอ
มันโดนมันเข้าไปปะนี่ไงนี่ไงหนึ่งชิ้น
เออเนี่ย ถอด
เออดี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 
เฮ้ยเอาเอาขวานขวานขวานทุบดิขวานขวาน
อืม
เออ เอาโธ่มึงทำอย่างนี้ได้ก็ไม่บอกไอ้บ้าเอ้ย
เออ
โอ้เราสามารถวางไว้ข้างบนได้เลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราจะวางปึ๊บอ่ะเดี๋ยวผมจะวางไว้ประมาณ
แล้วก็ไอ้เครื่องเนี่ยมันสามารถทำให้ N เอ้ยเครื่อง เอ็น พี ซี ป่ะไม่ใช่เครื่องนี้ดิ
เครื่องไหน
จะทำเครื่อง เอ็น พี ซี ใช่ป่ะ เอ็น พี ซี ปลูกข้าว
เอ บี ซี หุงข้าวมันจะมีอีกเครื่องหนึ่งพี่มันจะอยู่ประมาณหน้าที่เท่าไหร่วะสิบ
อืม เครื่องดินน่ะ
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นเครื่องที่เป็นรูปดิน
ใช่
อันนี้ทุกคนมันจะต้องใช้เหล็กประมาณสองก้อนแล้วก็ใช้ถังน้ำแล้วก็กระจกนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำบ้านให้กับ
อืม
เอ็น พี ซี ไว้ปลูกข้าวกันเว้ยคือ
กูทำเพื่ออะไรวะเนี่ยให้ตายเถอะ
มันเป็นเครื่องแบบว่า ดี ซี the Auto เข้าใจไหม
ใช่แต่เราว่าทำทำเป็นบ้านดีไหมทำเป็นบ้านให้
คือมันจะ
เอ็น พี ซี ไปเลย
เป็นบ้านยังไงวะ
ก็เป็นบ้านอ่ะบ้านหลังนึงใหญ่ๆใช่ป่ะเออแล้วเราทำเป็นร้านร้านทีละอย่างเลย
คือไม่คือเราจะเป็นบ้านหลังนึงใหญ่ๆแล้วมันจะมีทุกทุกอย่างในนั้นเหรอ
ใช่ก็เราก็ติดป้ายไง
แล้ว อืมผมว่านะพี่เราเอาเป็นเอาเป็นตึกตึกการเกษตรดีกว่าวะ
อืม ตึกการเกษตรเลยเหรอ
ใช่ผมอยากจะได้เป็นแบบตึกตึกการเกษตรอ่ะก็คือว่าเป็นตึกที่แบบว่าเราจะให้แบบว่ามีแต่อ่าแครอทชั้นหนึ่งมันฝรั่งชั้นหนึ่งข้าวชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยคือเราจะมีแบบตึกทั้งหมด
อ๋อ อ๋อ อย่างละชั้นไปเลย
ใช่ตึกทั้งหมดสามชั้นนะครับซึ่ง
แต่ ไม่ไม่มันมันเยอะเกินไปไหม <chuckles> ขนาดวัวแค่สองอันอะเราใช้ไปหมดเลยด้วย
เอ้ยเอาตัวนี่ไงถามว่าทำไมเราถึงจะใช้หมดใช่ไหม
อือฮึ
สิ่งที่เราจะใช้หมดก็คือว่ามันจะมี เอ็น พี ซี ที่ให้เราเอาไปแลกเป็น Emerald ไง
อ๋อ
เออคือคือถ้าเกิดว่าเราเอา เอ็น พี ซี ตอนนี้ Emerald เรายังขาดแคลนอยู่ใช่ปะล่ะเออแล้วถ้าเกิดว่าเรามีฟาร์มที่ที่แบบว่า
ใช่
auto ให้เราอะแล้วเราก็จะเอาพวกข้าวพวกอะไรเรามาแลกกับ เอ็น พี ซี เพื่อเอาเป็น Emerald ได้ คือมันก็จะ
อ๋อ
work มากๆเลย
มันจะแจ่มแมวเลย
ใช่เราก็จะเป็นมหาเศรษฐีเลยทุกคนใช่
เออเศรษฐี Emerald
ซึ่งแปลเดี๋ยว part นี้เราจะมาทำการสร้างบ้าน ให้กับ เอ็น พี ซี ทั้งหมดสามชั้นเดี๋ยวเราจะสร้างเป็นแบบตึกโง่ๆ
ชึบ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 
เอาไหม
อืมตรงนี้มีอะไรไหมแต่ก็โง่ก็โอเคนะ
เราต้อง เออเราทำเป็นแบบตึกโง่ๆที่แบบว่าเอาไว้ใส่เฉพาะ เอ็น พี ซี ก็พอแล้วทุกคน นั่นแหละคือผมจะมาสร้างไว้ประมาณนี่นะผมมาสร้างไว้ตรงนี้นะไอ้หน้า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 ฟาร์มวัว
ตายตาย
ใช่ เราจะมาทำให้หน้าฟาร์มวัว
วู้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 
เดี๋ยวเป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยว
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
เป็นทาซานเหรอทาซาน ทา ทาซานเข้าสิงเหรอ เป็นห่าเลยเหรอ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ดอนซอมบี้หมูเอ้ยดอนดอนพิกวินไล่ยิง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแป้ดเก้า
โอ โคตรเยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็คือตรงนี้
อะไรครับอะไรครับ
โอเค
โอ้โหมาทั้งฝูงทั้งหมู่บ้าน
ตรงนี้น่าจะ work ดีแล้วทำไมมันมี <laughs> มันมีปลาหมึกจะตายอยู่ตรงนั้นมันอะ
มีปลาหมึกด้วย
เอาปลาหมึก เอ้า เดี๋ยวมันมีแต่วาฬเกยตื้นทำไมปลาหมึกมันขึ้นไม่เกยตื้นน่ะ
อะไรอะไรอะไร
ปลาหมึกข้าจะมาช่วยเจ้าแล้วลงไปเออ
มา
ทำไมปลาหมึกมันเกยตื้นวะทุกคน มันเกยตื้นมาตายอ่ะ
ตาย
น่าน่าน่าดูดิดูดิ
รอด
แล้วก็จะตายโอ้ว้าวทุกคน
ชุบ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 
มันเป็นสัตว์ที่โง่เง่าและเต่าตุ่นที่สุดอ่ะเราจะมาทำ
เฮ้ยสัตว์ที่ดี
เป็นตึกเอานะเฮ้ยพี่เฟรมเราจะต้องสร้างตึกนี้ประมาณสามชั้นเพราะว่ามันจะมีพืชที่เราควรปลูกสามชนิดใช่ปะ
ทำไมหลายชั้นจังอะ
ก็ชั้นละชั้นละพืชไง
โอ้ชั้นละพืช
เออชั้นละพืช
อุ๊ยมันเยอะมากเลยนะ
เออชั้นหนึ่งเราก็ใส่สักสิบตัว
โอ้โหใส่ขนาดนั้น
มันสามารถ craft นี่ได้ด้วยนะทุกคนนี่มันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลอง craft กันเลยดีกว่าเราไปลอง craft กันดีกว่า
ชึบชึบชึบ
คือไอ้เครื่องตรงเนี้ยมันเอามันเอาไว้สำหรับทำให้ เอ็น พี ซี มันมีลูกไว้พี่
โอ
เอ้ อมันเอาไว้สำหรับให้แบบ เอ็น พี ซี เขามีลูกเว้ยเดี๋ยวเราจะมาลองทำเครื่องเครื่องนี้ดูนะครับซึ่ง พี่เวฟจำได้ว่าเรามีกระจกอยู่ใช่ไหมเนี่ยกระจก
ชึบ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 กลับบ้านกัน
เราจะต้องใช้กระจกแล้วก็ใช้เหล็กแล้วก็ใช้เตียง ซึ่งเตียงเราไม่มีขนแกะเราต้องไปเอาขนแกะใช่ไหม โอเคไป
พี่ว่าพี่รื้อพวกข้าวพวกนี้ทิ้งดีไหม
หรือข้าวตรงไหน
ตรงเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็น
เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว
มันเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ยังได้ใช้อยู่
ได้ของมาเพียบเลยวะ
มันมันยังจำเป็นเดี๋ยวนะเราจะต้องมาใช้เป็นเตียงนอนนะทุกคนนะเตียงนอนโอเค
อืม
อ่ะวิธีการ craft ก็คือว่า
ชบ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 
เราต้องคลิกมาตรงเครื่องนี้ อ่าต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูผิดเครื่องนี่
อืม
ฮะก็คือไอ้เครื่องนี้เนาะ
ทิ้งไปทิ้งไป
ซึ่งมันจะต้องใช้อะไรบ้างวะ มีไม้แปรรูป
เอ
มีกระจกที่เป็นแบบนี้อ่าโอเค แล้วก็เตียงผมผมขอสักสี่เตียงเลยแล้วกัน แล้วก็ craft หนึ่งเครื่อง
เฮ้ยของอะไรเยอะแยะ ชบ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 
แล้วก็ craft หนึ่งเครื่องแล้วก็จะได้ craft ขึ้นมาขึ้นมาโอเคตอนนี้ผมมีประมาณทั้งหมดสี่เครื่อง ผมเอาไว้ในหมู่บ้าน
สี่เครื่องเลยเหรอ
เอ็น พีซีเลยนะโอ้โหเดี๋ยว
ไหน
เอ็น พี ซี มีเยอะแท้ว่ะ
เออเดี๋ยวเรายืน เอ เอฟ เค ไว้อะ
โอ
คือน้องคือเข้ามาเว้ยน้องคือแบบ
้
เข้ามายืนเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
ไม่ไม่เดี๋ยวในอนาคตเราได้ใช้ เอ็น พี ซี เยอะแน่นอนพี่เราไม่ต้องห่วง
<laughs> ว้าว
นี่เครื่องมันจะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหม
เดี๋ยวทุกคนดูแล้ว
เครื่องมันจะเป็นอย่างนี้พี่แล้วเราก็จะทำการเก็บเอา
อ๋ออันนี้คืออะไร
เอ็น พี ซี เนี่ยสองตัวเพื่อเข้าไปอยู่ในเครื่องเครื่องหนึ่ง
อ๋อให้มันไปนอนด้วยกันอ้าวเราไม่ต้องให้อาหารเหรอ
อ่าใช่ คือต้องให้ด้วยมั้ง
อ้าวแล้วเราให้ไง
อ่าต้องให้ต้องให้ต้องให้เนี่ยเราจะจับ เอ็น พี ซี พวกเนี้ยเข้าไปอยู่ในนี้ อ่ะ เรียบร้อย
อา
แล้วมันเหมือนจะให้
แล้วเราจะให้ยังไง
เราให้อาหารซึ่งอาหาร เอ็น พี ซี เขาเนี่ยส่วนมากเราจะให้เป็นแครอทใช่ป่ะ
อ๋อแครอทกับขนมปัง
ตรง ใช่แครอทขนมปังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะให้ไอ้พวกนั้นเข้าไปครับแล้วก็เขาเนี่ยจะทำการคลอดลูกออกมาให้เรานั่นเอง
ใช่ เดี๋ยวงงในตัวนี้มากทำไมมันเป็นเกษตรกรเนี่ย
เอาไม่เป็นไรอาชีพมันก็เป็นอาชีพมันเฉยๆอะเราเอามันไปผสมพันธุ์อย่างเดียวแล้วข้าว
นั่นมันเป็นเกษตรกรได้ไงมันมันไม่มีอะไรตรงนี้เลยนะ
ขนมปัง เอาเออว่ะมันเป็นเกษตรกรได้ไงวะ
<chuckles>
เอ้ยพี่ไปจับมาเปล่า
เฮ้ย <chuckles> เฮ้ยน่าจะใช่แต่แบบอยู่ในนี้มันไม่มีอะไรเลยนะว่านอก แล้วมันเป็นได้ไง
อ๋อมันทำไมมันไม่ยกเลิกอย่างงี้เหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่นะครับซึ่งพี่จะใส่ไว้เครื่องละครึ่งครึ่งแล้วกันสามสิบสองก้อน
อ๋อมันใส่อย่างงี้ได้
ใช่เราจะมาดูกันว่าพวกมันจะคลอดลูกมาให้เราเยอะแค่ไหนเห็นไหมเห็นไหมมีลูกแล้วมีลูกแล้วมีลูกแล้ว
ว่ากูแหลกแน่ๆไหนๆๆๆๆๆ
เราดูเราดูนี่เห็นเนี่ยเห็นปะเห็นปะ
ไหนอะ
ดูดูดูเครื่องนี้ดูดูเครื่องนี้
ไหนอะ
นี่คลิกขวาดินี่คลิกขวาดิ
เดี๋ยวๆอ๋อได้เด็กออกมาโอเคแล้วเราก็ปั๊มอย่างงี้แล้วก็วาง
เออ เนี่ยมันได้เด็กมาแล้วเนี่ย เห็นไหมมันจะได้เด็กออกมาแล้วทุกคน
อ๋อ <chuckles> ทุกคนมันง่ายไป <chuckles> มันง่ายเกินไปใช่ไหม
เออเนี่ยมันจะได้เด็กออกมาแล้วเนี่ย <laughs>
<laughs> โคตรง่าย
เห็นไหมเราจะได้เป็นเด็กออกมาเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยพี่
เฮ้ย เออว่ะ แต่เสียงเดียวมันไม่อัตโนมัติเนาะเราต้องมาเก็บออกเอา
เดี๋ยว อ่าท่อส่งไง
แล้วก็ยิงเอานะ
ไม่ไม่ท่อส่งมันจะดึงเด็กออกมาจากไอ้บอกว่า
ไม่น่าอะพี่ว่าไม่น่าเราก็ต้องแบบ
<laughs> ยิงคน
แบบทำวงจรยิงเอาดีไหม
ยิงคนออกมา
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไอ้เจ้าพวกหินพวกนี้ไปสร้างบ้านในนี้เราเลยนะทุกคนนะซึ่งสิ่งที่เวฟต้องการอืม
ทำ เดี๋ยวไปหาอาชีพให้พวกมันก่อน เดี๋ยวฝั่งหนึ่งพี่ทำเป็นหนังสือนะอีกฝั่งหนึ่งจะทำเป็นอะไรดีอะ
อ่านหนังสืออะไรวะ
พวก พวกแลกเนื้อดีไหม หนังสือไงเป็นบรรณารักษ์อ่ะ
เออไม่ไม่พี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 ่ฟังผมนะ อันนี้คือตึกเกษตรกรอย่างเดียวเข้าใจปะเกษตรกรไม่ใช่ว่าเป็น เอ็น พี ซี ให้แลกของนะก็คือ เอ็น พี ซี ทำงานเกษตรกรนะเว้ย
ไม่ไม่อันนี้อันนี้คือจะเอาบ้านหลังนั้นเป็นเกษตรกรอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ก็คือตึกเนี่ยเนี่ยแต่ผมกำลังจะสร้างเนี่ยมันจะเป็นบ้านที่แบบว่ามีเฉพาะ
อ๋อไม่ไม่
เอ็น พี ซี เอาไว้ปลูกข้าวปลูกอะไรเท่านั้น
อ๋อ
เออจะไม่มี
ไม่อันนี้พี่จะทำมันนี่เฉยพี่จะเอาอ้อยไปสร้างอาชีพพวกมันเฉย
อ๋อเออ
จะหาโชคลาภ
เอาไปสร้างเลยไปสร้างเลยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบอ่าชั้นแรกก่อนนะทุกคนซึ่งชั้นแรกเนี่ยผมต้องการให้มี เอ็น พี ซี เนี่ยอย่างละสิบสิบตัว
ชึบชึบชึบ โอ้โห
ใช่
ตึกทำไมมันเสาเบ้อเร่อเลยวะเนี่ย
ก็คือ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างตึกนี้จนเสร็จใช่ไหมจะมี เอ็น พี ซี ทั้งหมดสามสิบตัวในตึกตึกนี้
อ๋อ
เออ เอ็น พี ซีทั้งหมด
ชั้นละสิบตัว
ใช่ชั้นละสิบตัวมันจะมีทั้งหมดสามสิบตัวแล้ว
ว้าว
เอ็น พี ซี พวกนี้ก็จะกลายเป็นแรงงานให้กับเราเว้ย
ยื
เออมันก็จะกลายเป็นแบบว่า
ดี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 
โรงงานอะโรงงานผลิตแบบพวกข้าวพวกมันฝรั่งแครอทอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ครับทุกคน
ใช่แล้วเราก็จะได้แบบ โคตรจะเยอะ
ชุบชุบชุบแล้วก็
ขอแค่เรายืนนิ่งๆ เอ็น พี ซี ก็จะปลูกข้าวให้กับเรา นั่นแหละ
โอ้ ก็อัตโนมัติ
พี่เฟรมพี่เฟรม
เออ
ผมมีข่าวดีจะบอกว่าพี่
ว่าไง
ทุกคนครับเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนละกันนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้บ้านกูฝนตก
เปล่า
<laughs> เดี๋ยวขอตัดคลิปไปก่อนละกันเดี๋ยวระหว่างตอนที่ฝนตกอยู่เนี่ยผมจะนั่งสร้างอันนี้ให้เสร็จเลยแล้วกันเนาะ
กูอึ้งเลย
ไป ฝนบ้านกูตกอ่ะ มันตกห่าเลยตอนนี้วะเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูจะหลับอยู่แล้วฮะ
เดี๋ยวปรับเสียงปรับเสียงใหม่กัน ปรับเสียงใหม่กันเออเมื่อกี้ไปเพิ่มไว้ไงคือเราเงียบไปนานมากเลยนะทุกคนนะ
เออ
คือฝน
นี่นี่ผมผ้าร้อนแต่แบบเอ้ยนอนดีกว่าปะ <chuckles> ขนาดนี้
เออฝนมันตกไงเออซึ่งตอนนี้นะครับผมนี่มันเสร็จแล้วทุกคนผมทำจนเสร็จอะ
<chuckles> เย้ย
โอ้โหอยากเอาพอสไป
<chuckles> โคตรนาน <chuckles>
นี่เราได้มาแล้วเป็นบ้านตึกโง่ๆนะฮะซึ่งเราจะใส่ เอ็นพี
บ้านตึกแถวเหรอ
ซีไว้ใช่ไหม
ใช่เราจะทำเป็นอาชีพต่าง
เออเราจะใส่ เอ็น พีซีไว้ ใช่เราจะใส่ เอ็น พี ซี เป็นอาชีพต่างๆเอาไว้เว้ยซึ่ง เอ็น พี ซี พวกนี้ผมว่านะเว้ยพี่เราต้องใส่ท่อส่งไว้กับมันด้วย
ๆอืม
เออให้มันแบบรวบรวมข้าวไว้ไว้อยู่ที่ที่เดียวอะ
ทำไมอ่ะอ๋อ ไว้กล่องเดียวใช่ป่ะเราจะได้เปิดทีเดียวเลย
เออใช่มันน่าจะ work
เออว่ะ
this is the work แต่ว่า มาเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่ามันคราฟยังไงซึ่งพี่เว็บนะครับจะใช้เดี๋ยวนะ ขอเปิดนี่กูขอ
ดูซิดูซิ
กูขอเอามาหมดเลยแล้วกันแอบเนี่ยมันจะต้องคราฟไอ้เจ้าเครื่องนี้ออกมาเดี๋ยวเราจะมาลองคราฟกันเถอะ
ง่ายนะพี่ว่าง่ายนะใช้ดินกับถังน้ำเองอะแล้วก็เหล็ก
ใช่ใช่มันคราฟง่ายแล้วก็เหล็กใช่ปะ
อืม ใช่ใช่แล้วก็กระจก
เหล็กใช่ปะเหล็กใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมา
กระจกบ้านเรามีไหมเนี่ย
ขุดสระไว้หน้าบ้านนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำประมาณสักสิบเครื่องกันพี่
อ๋อ โอ้สิบเครื่องก่อน
เออใช่สิบเครื่องก่อนคือเราจะลองทำแบบว่าทดลองแบบชั้นแรกว่าเราจะสามารถทำมันได้ดีขนาดไหนไง
อ๋อ เออว่ะต้องทดลองทุกคน
เออคือเราจะ คือเราจะทดลองชั้นแรกก่อนซึ่งเอ่อทำไมกูคราฟไม่ได้วะกูขาดเลยเนี่ยอ๋อกระจกกระจกกระจก
อืม นี่มานี่มานี่มานี่
กระจกแผ่นกระจกแผ่น
จกอยู่ดิ จกอยู่ดิจกอยู่ดิเอานี่
เฮ้ยต้องงี้ดูวะ
เออ
กระจกแผ่นอ่าโอเคเนี่ยเราก็จะมาตักนะเอา
อะไร
น้ำกูลืมใส่น้ำ infinity หรืออะไรวะเนี่ย
<laughs> น้ำมึงยังไม่ใส่เลยมึงตักน้ำได้ไง
เอาโท เอาโทเอ้ยเดี๋ยวนะใส่เออเออนี่ละเป๊ะแล้ว
เออ เออเออจัดไป
เราก็จะ craft อันนี้เนี่ยผมจะ craft ไปเรื่อยๆเนาะประมาณสักสิบอันตามที่
มันต้องคราฟถังไหมอ่ะหรือว่ามันจะใช้แค่น้ำ
ถัง ถังมันใช้มันใช้แค่น้ำพี่มันใช้แค่น้ำ
อ๋อใช้ถังเดียว
คือน้ำอ่ะมันต้องใช้หนึ่งช่อง เออเพราะฉะนั้นเรา
เออดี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 
ใช้ได้รวยๆแล้วแต่ว่าตอนนี้เหล็กเราขาดแคลนผมว่าต้องให้พี่เฟรมสร้างหมู่บ้าน
เดี๋ยวไปจับเอ็น พี ซี มา
เอ็น พี ซี อีกสักทีแล้วมั้งเดี๋ยวทุกคน
โอ้ย
โอ้โห
นาดเหรอ
เออมันขาดแคลนพี่ โคตรขาดแคลนเลยเอ้ยแต่ว่ามัน
ไม่ขาดนะพี่ว่า
แต่ว่ามันสามารถสร้างไอ้นี่ได้นะทุกคน
สร้างอะไรอ่ะ
เอ่อที่ปั๊ม เอ็น พี ซี ไอ iron golem นี่นี่มันจะเป็นรูปอ่า
เว็บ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  ไม่น่าขาดแคลนหรอกเว็บ
รูปลาวาไปทุกคน
เว็บ
หินเหรอหินหินหิน หิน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 
เว็บเว็บ ไม่น่าขาดแคลนเว็บเชื่อพี่
ทำไมวะ
กูบีอยู่ประมาณห้ากอง มึงใช้กี่อัน
โอ้พระเจ้ามึงเอามาจากไหนเยอะแยะพี่ไปเอาลาวาให้หน่อยถังหนึ่ง
เฮ้ยถังหนึ่งเลย
เออเอาเอาลาวาให้หน่อยเดี๋ยวเราจะมาลองทำเครื่องปั๊ม iron golem ด้วยนะทุกคนว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่าอันนี้ผมจะทำเป็นแค่ตัว
ลา วา ไม่เว็บเห็นม้าพี่บอกว่าม้าพี่มันหายไปแล้ว
ทดลองนะฮะ มาพี่มันเดินไปไหนไม่รู้เมื่อกี้ผมเหมือนจะเห็นอยู่นะ
ลืมลืมผูกไว้ดิ
เออมันเออนั่นไงมึงโง่พี่มึงไม่ผูกมัน นั่นแหละทุกคนเนี่ยไม่ผูกม้าม้าหายเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นกล่องไว้ฝั่งละ
โอ้โห เจอแล้ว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 
ฝั่งละห้าแล้วกันผมจะวางไว้ฝั่งละห้าแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูว่ามันสิเป็นจะไหนนะฮะผมหวังว่ามันจะออกมา
จบจบ
ดูดีเป็นสถุนนะผมหวังไว้ว่าอย่างนั้นนะ
เอ้ย ของดี
ใช่ผมหวังว่ามันจะออกมาดีนะทุกคนนะ
จบจบจบ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่
ไปลูกพ่อ
ห้า แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวพี่เวฟว่าเราจะต้องใส่เป็นหีบ
ไม่เงี ยน
คือผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเราใส่หีบไปข้างบนเลยมันจะได้หรือเปล่านะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะ drop item ใส่ในเนี้ยผมว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละอะ
อื ม จบ
ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะ work ใช่น่าจะ work เอ้ยพี่พี่ขอเหล็กหน่อยเด
อืม เออพี่มาไกลแล้ว
เอ้ยมีมีมีอยู่มีอยู่พอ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  เดี๋ยวเราจะต้องเอาเอ็น
พี่มาไกลแล้วเดี๋ยวพี่
พี ซี มาใส่ทั้งหมดสิบตัวไป
โอ้สิบตัวเอ้ยเอาตัวเล็กไปก็ได้มั้งพี่ว่าเอาไปยืนไว้ก่อน
เออตัวเล็กมันใส่ทำอาชีพได้ที่ไหนโลก
เออว่ะ
มันต้องตัวใหญ่เออตัวใหญ่แบบธรรมดาไม่มีอาชีพเลย
ตัวใหญ่เรานี่ไปแล้วนี่มันน่าจะเปลี่ยนอาชีพไปแล้วเหรอ
เออตัว ตัวใหญ่มันก็เปลี่ยนแค่บางตัวเราเอามาเปลี่ยนได้ผมว่าผมไม่แน่ใจนะ
ลองดูลองดู
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ใช้งานหรือว่าแลกไอเทมมันก็น่าจะเปลี่ยนได้เดี๋ยวเรามาลองดูทุกคนอ้าว
มัน มันน่าจะปลูกเฉยๆไหม
เออมันปลูกเฉย
มันไม่ได้เปลี่ยนอาชีพเนี่ย
เออไม่ไม่เออว่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพอ่ะอันนี้ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวเราลองก่อน
เออ
ซึ่งวิธีการเนี่ยเราจะเอา
ลาวาไปไหนหมดไปเนี่ย
เอ็น พี ซี ไปทั้งหมดสิบตัวผมไปคนเดียวเลยนะ
เจอแล้วเจอแล้ว ได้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 
เออเดี๋ยวพี่ก็
ไม่พี่พี่อยู่ไกล
เราจะมาลักพาตัว เอ็น พี ซี ไปนะทุกคนนะ ซึ่งก็หนึ่งสอง สามสี่ เอ่อห้าหกเจ็ด แปดเก้า
ร้อย
สิบ สิบตัวเดี๋ยวเราจะไปลองให้พวกเขาไปทำงานที่อื่นนะทุกคน <laughs> คืองานที่พวกเขาอยู่มันไม่มั่นคงเท่าไหร่นะเพราะว่าอาจจะโดนซอมบี้เข้าไปแดกเหมือนรอบที่แล้วก็ได้
สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอา เอ็น พี ซี พวกนี้ไปทำเป็นอาชีพใหม่ ของเรา
เย้ยอาชีพใหม่ว่ะ
ให้หมดนะทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้เป็นเมล็ดข้าวนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยปั๊มใหม่ก็ได้ไปเลยก็ได้ในนั้นน่ะไอตัวที่ยังไม่แลกอ่ะ
เมล็ดข้าว ใช่เพราะว่า เอ็น พี ซี เรามีเยอะมาก
อืม
เออเพราะมันออกลูกแบบ
ปั๊มง่ายจัด
โคตรเยอะทุกคนเฮ้ยพี่เฟรม
ๆ <laughs> รถฮะ
เอาเอ็น พี ซี ไม่ได้ตัวมันมีเสียงพวกมันด้วยนะเว้ย
ใช่
อ๋อนี่เราจะใช้เอ็นพีซี
คุณเพิ่งรู้นะคุณไม่เคยไปหาเลย
นะผมคลิกขวาใส่เข้าไปเฮ้ยมันเปลี่ยนอาชีพเลยว่ะพี่
เป็นเป็นชาวนาปะ
ใช่มันเป็นเป็นเป็นชาวนาเลยเว้ย
ว้าว ดีว่ะ
อ่าคือเราจะเอาพวกเขาใส่ไปอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็เราจะวางด้วยเมล็ดข้าว อย่างนี้
แล้วก็โอเค
อ่ะ แล้ว เอ็น พี ซี พวกนี้มันก็จะผลิตข้าวออกมาให้เราเว้ยสังเกตว่าต้นต้นข้าวอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะโตเร็วเห็นไหม คือมันถือว่าโตโตเร็วมากพี่โตเร็วสุดๆเนี่ยมัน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 แป๊บเดียวอ่ะเห็นไหมอันนี้ผมเพิ่งวางไปมันสองขั้นแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ ไหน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  โอ้
เออผมผมว่ามัน
เฮ้ยลาวาลาวา
มันน่าจะโตเร็วกว่าปกติไว้ยเอ้ยมึงเอาไปเยอะจังวะ
<laughs> เผื่อไม่ต้องไปอีก เปลี่ยนอาชีพแล้วว่ะ
<laughs> เนี่ย
เอ้ยถึงเปลี่ยนอาชีพไปก็เท่านั้นน่ะคือเราแลกของไม่ได้
เออเราแลกของไม่ได้นะทุกคนเราต้องทำใจ
เสียจุย ใช่
ซึ่งปะพี่เราจะปล่อยไว้ตรงนี้แหละ
อืมปล่อยมันอยู่ตรงนี้ไป
เอ๊ะมันเหมือนจะเหลืองแล้วว่ะต้นหนึ่งพี่พี่พี่เหลืองแล้วเหลืองแล้วนี่ไง
เฮ้ย
เหลืองแล้วเห็นปะแป๊บเดียวเก็บเกี่ยวดิ
ไหนไหนแล้วทำไง
เก็บเก็บเก็บมึงเก็บสิ
อ้าวกลัวไม่ใช่แล้วเฮ้ยเก็บแล้วเก็บแล้วเออตรงนี้เก็บแล้ว
เอ้ยตรงนี้เก็บอ่ะเดี๋ยวดิ
เออเฮ้ย
เออเอ้ยมันเก็บแล้วเก็บแล้วเออโอเค
มันได้หญ้าด้วยว่ะ
มาเดี๋ยวเรามาลองทำไอ้เครื่องที่พี่เวฟว่าเดี๋ยวทุกคนไอ้เครื่องปั๊มเหล็กนะครับซึ่งไอ้เครื่องปั๊มเหล็กอันเนี้ยพี่เวฟว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่นะ
ใช่
เราจะมาลองทำสักสามเครื่องไหมพี่เฟรม
เอาม้ากูหาย ปั๊มเหล็กเหรอปั๊มที่ไหนอะ
เราทำไว้ในบ้านเป็นเป็นแบบทดลองทดลองเล็กๆก่อน
โอ้ทดลองก่อน
เออทำสักสามเครื่องพี่เอาเอาถังน้ำเออฟาร์มวัวเราก็ต้องทดลองเหมือนกันซึ่งวิธีการ
เออว่ะ เหมือนฟาร์มวัวเราอะต้องทดลอง
craft นะครับมันก็จะ craft แบบคล้ายๆกันโดยที่เราจะใช้เออเดี๋ยวนะ นี่อันนี้
อืม
เหล็กแล้วก็กระจกเดี๋ยวนะผมเอาไว้ตรงไหนวะ ขาดแค่เหล็กกับกระจกเหล็กกับกระจกในบ้านหลังนี้ปะดูดิดูดิดูดิ
จุบจุบจุบ ได้ได้พี่มีอยู่ มีมีเพียบเลย
เหล็กกับกระจกเดี๋ยวนะกระจกแล้วก็เหล็กโอเคแล้วเราก็
เป็นร้อยกล่องล่างไง
craft craft ออกมาก็น่าจะเป็นอันนี้ทุกคน แบม
จุบจุบ
แล้วก็ craft แบม
ไหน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 
แล้วก็ แบมโอเค สิ่งต่อไปที่เราต้องการเราก็คือ เราต้องการ iron golem นะทุกคนไม่ใช่
คืออะไร
iron golem
เอ้ยมันได้ด้วยเหรอ
เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี
อ๋อบีซีเออ
พูดผิดพูดผิด
<laughs> กูดูว่า iron golem ไม่เห็นลงไปนู่นแล้ว
เอาเอาไอ เอ็น พี ซี เนี่ยสามตัวนะทุกคน สามตัว เอ่อหนึ่ง
หมดแล้วมั้งเนี่ย
สองสาม โอเคเรียบร้อย
ไปเดี๋ยวเราผลิตเพิ่มแล้วกัน
ว้าวเอ็นพี ซีสามตัว เอ้ตายสิเบรนเราได้ เอ็น พี ซี มาสามตัวแล้วผมจะต้องหาที่วาง เอ็น พี ซี สามตัวนี้
อืม
ผมซีวางไว้ตรงไหนดี เพื่อที่มันจะได้ดูสวยเอ้ยเอาไว้ชั้นสองบนบ้านไป
เออ ก็ดีนะ
ชั้นสองก็ได้อ่ะไป
ลองดูลองดู
เดี๋ยวเราลองชั้นสองดิพี่เฟรมเฟรมมาพี่พี่พี่เฟรมมามา
ไหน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 กำลังไป
เราจะเอาวางไว้
พี่ผลิต เอ็น พี ซี อยู่เมื่อกี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมทุบเตียงก่อนเตียงมันวางระเกะระกะกันไปวะ เอาเตียงมาชิดๆหน่อย
<laughs>
ผมจะวางไว้กับพื้นเลยนะ
เออไหนดูดิ
อ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
สังเกตนะครับว่าไอ้เจ้า spawner อย่างเงี้ยมันจะมีซอมบี้เกิดขึ้นมาด้วย
ใช่
เพื่อที่มันจะได้เอามาล่อกับ เอ็น พี ซี นะครับผมซึ่งเราจะวาง เอ็น พี ซี อย่างนี้ เอ็น พี ซี พวกนี้เนี่ยมันจะทำการเรียก iron golem แล้ว iron golem จะตกไปในลาวาแล้วก็มันจะ drop เป็น iron หรือเหล็กขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะนานกว่ามันจะ drop อันหนึ่งเว้ย
ทำไมอ่ะ
มันนานพี่มันถือว่ามันนานนานเลยแหละเออแต่ว่ามันก็คุ้มที่จะรอเอ้ยเดี๋ยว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 
ใช่เปล่าดี
เดี๋ยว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 กูเอา เอ็น พี ซี คุยก่อน
ทำไม
ผมว่านะพี่ตรงนี้ไม่น่าได้
ทำไมอ่ะ
รำคาญเสียง
โอ้
กูรำคาญเสียงแน่ๆเลยทุกคนเลยผมว่าเราเอามาไว้ในบ้านหลังนี้ดีกว่านะ ในบ้านเล็กดิ
ไหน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 
บ้านหลังนี้เราไม่น่าจะรำคาญหรอกมั้ง อ่ะ
โอ้โห เล็กมาก
อ่ะทิ้งไว้ตรงนี้ผมว่าเราทิ้งไว้สักพักอ่ะน่าจะได้เลย เออประมาณสักห้านาที
อืมมันไม่ต้องใส่อะไรใช่ไหม
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่มันไม่ต้องใส่อะไรไว้เออได้เดี๋ยวเราไปดูข้าวเดี๋ยวว่ามัน
โอ้ดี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  โอเคลงล่าง
drop เยอะขนาดไหนเนี่ยพี่เวทจะทำเป็นชั้นข้าวชั้นแครอทชั้นมันฝรั่งนะครับมันจะได้แบบว่ามีหลายๆอย่างให้เราแล้วเราก็จะสามารถเอาพวกข้าวพวกแครอทพวกนี้ไปแลกกับ
ใช่
เอ็น พี ซี ประเภทที่แบบเอาไว้แลกได้
อันนี้ตรงๆเลยนะ คืออาหารเราไม่น่าขาดแคลนแล้วอ่ะบอกได้เลย
เออใช่อาหารเราไม่ขาดแคลนแล้วพี่
เยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ เยอะมหาศาล
ใช่ตอนนี้เราเป็นเศรษฐีใหม่แล้วพี่
<laughs>
โอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวเวลขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน
จึ๊บ จึ๊บ
part หน้านะครับผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาทำเดี๋ยวผมจะทำหมู่บ้าน
ใช่
เอ็น พี ซี เนี่ยให้มันเสร็จๆแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาสร้างอะไรต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
อืมค่อยมารอดูแล้วกันนะครับทุกคน
เออ เออแล้วก็เหล็กเนี่ยเราจะดูด้วยว่ามันจะ drop เยอะไหมหรือว่า drop น้อยไหมอีกทีเนาะเออแต่ว่าผมว่ามันมันน่าจะ
กลัวไปดับ
drop อะแต่ว่ามันจะ drop ช้าโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผม
ใช่เหรอ ครับผม
ไอยพี่เฟรม
บาย ดูดิดูดิ
ไอ้เมล็ดข้าวของเราเยอะมากเราจะต้องทำที่ใส่ปุ๋ยแล้วด้วย
เออต้องทำจะใส่ปุ๋ยให้มัน
เออที่ใส่ปุ๋ยเอาไปแลกมันจะได้แบบว่าไม่ต้องมีเมล็ดข้าวเยอะเกินไป